กลับเข้าสู่รายการหาเรื่องคุยครับ เรากำลังพูดคุยถึงเรื่องราวของเจ้าใหญ่ผู้ผลิตหนังสือแบบเรียน โดยเฉพาะยุคนี้ครับ ก็ต้องจับตาเขาละครับ เพราะว่าแท็บเล็ตเข้ามามีบทบาท ส่วนตัวบริษัทเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงอะไรหรือเปล่านะฮะสำหรับเบอร์หนึ่งในส่วนของเอกชนผู้ผลิตแบบเรียนแบบสอนให้กับนักเรียนนะครับ เราจะต้องมาสอบถามกับคุณตะวันกันต่อเลยนะฮะ แท็บเล็ตรัฐบาลประกาศเรียบร้อยแล้วว่ายังไงก็ซะก็จะแจกแน่นอนปหนึ่งแจกปหนึ่งด้วยนะฮะ
ครับ
มันจะทำให้วงการหนังสือเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าครับสำหรับแบบเรียนแบบสอนแบบนี้
เปลี่ยนแน่ๆครับ แต่ผมคิดว่ามันเปลี่ยนไปในทางที่โอเคโลกมันเปลี่ยนมันจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ
อืม อืม
แต่ทีนี้เราต้องมองให้ชัดว่าแท็บเล็ตจะมีบทบาทอย่างไรในห้องเรียน
อืม
นะครับ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันคำตอบนี้ ผมเดินทางไปตามที่ต่างๆทั่วโลกนะครับ
อืม
ผมไปทั้งเกาหลีไปอังกฤษไปไปไปดู
อืม
อย่างอังกฤษเนี่ยที่เป็นต้นแบบเอออย่างเกาหลีที่เป็นต้นแบบแท็บเล็ตของเรา
ครับ
ผมก็ไปดูห้องเรียนต้นแบบเขานะครับ ทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ห้องที่ใช้แท็บเล็ตจริงๆในการสอนกันในการเรียนการสอน
เหรอฮะ
ก็ไปดูแล้วก็แล้วก็ถามเขาว่าแล้วใช้ยังไง เขาบอกก็ใช้กับประกอบกับหนังสือเรียนนี่แหละ เพียงแต่ว่าในมุมที่แท็บเล็ตนำเสนอได้ได้ดีเขาก็เอาไปนำเสนอบนแท็บเล็ตนะครับ
อืม
ตัวไหนที่ต้องอ่านเยอะๆไปอ่านบนแท็บเล็ตแล้วมันไม่ค่อย work เพราะหน้าจอมันเล็ก
อืม
อย่างเงี้ยคุณคิดดูว่าคุณเอาหนังสือ ถ้าเอาตัวหนังสือไปวางบนบนหน้าหน้าจอแท็บเล็ตเยอะๆเนี่ย
อืม
มันก็อ่านไม่ work อันนั้นเขาก็ทิ้งไว้บนหน้าจอเออบนบนกระดาษบนกระดาษ
อืม บนกระดาษอืมถ้าอันไหนเป็นเทคเยอะๆเนี่ยก็จะอยู่บนกระดาษ
นะครับ อ่ามันก็เป็นทีมเวิร์กไงฮะ
อืม
อย่างอย่างห้องเรียนที่สนุกมันก็จะมีหนังสือเรียน
อืม
มีแท็บเล็ต
อืม
มีครูเก่งๆที่คอยนำเสนอ
อืม
ในการประสานเอาสื่อต่างๆมาทำให้ห้องเรียนตื่นเต้นสนุกสนาน
อืม คือแท็บเล็ตเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วไม่ใช่คำตอบของการมาทดแทนหนังสือแต่จะเป็นส่วนเสริมของหนังสือมากกว่า
ใช่ผมว่า
หนังสือ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะที่รัฐบาลแจกแต่ว่าเราต้องมองให้ชัดว่ามันคือมาสร้างมาเสริมกัน
เออ เออไม่ใช่มาแทน
ทำให้ห้องเรียนมันเต็ม ไม่ได้มาแทนผมว่าแทนยากยังไม่เคยเห็นที่ไหนที่มันที่มันเกิดขึ้นนะครับ
เออ
ก็เราก็ไปดูมาเยอะที่
ครับ
นะครับอย่างผมผมจะลองลองนำเสนอดูให้เห็นว่ามัน work เป็นทีมเวิร์กได้อย่างไรนะครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างสมมติว่าคุณเรียน สมมติว่าคุณเรียนหนังสือเรียนนะครับ
ครับ
เรียนเรื่องร่างกายของเรา
อืม
นะครับ
อืม
คุณเรียนเรื่องระบบไหลเวียนไหลเวียนของเลือด
อืม ครับ
เอ๊ แล้วมันขยับได้ยังไงนะ คุณไปต่อยอดตรงนี้บน บนแท็บเล็ต นะครับ
อา อา ครับผม
นี่นะครับ ไปดูว่า อ๋อ ร่างกายของเรา ระบบไหลเวียนของเลือด เลือดมันไหลอย่างนี้นะ
อืม อ๋อ คือมันจะมีความเคลื่อนไหว
อ่า
มันจะมีภาพอะไรที่ให้เรา คือมันจะคล้าย ๆ กับภาพนั้นแหละ ภาพในหนังสือ
อ่า
แต่ว่ามันจะมีอะไรที่มันไม่ได้อยู่นิ่ง
มันมันขยับขยับมันมันได้มันอินมากกว่า
ขยับได้ ครับๆ
แต่พอบอกคุณจะมัน อะไรอ่านอะไรเยอะๆบนเนี้ย มันอ่านแล้วมันก็เหนื่อยเพราะมันหน้าจอมันเล็กไงครับ
อา
คุณก็กลับไปอ่านหนังสือไม่ดีกว่าเหรอ
ๆ ครับผม
มันก็ทำให้คุณเข้าใจ แล้วอีกอย่างบนหนังสือคุณก็กรีดดูเอ่อให้เห็นภาพองค์รวมได้ แล้วพอคุณจะเจาะเป็นประเด็นประเด็นเนี่ยคุณมาเจาะบนแท็บเล็ตมันก็ได้
อืม อืม
ซึ่งห้องเรียนมันก็จะครบถ้วน
อืม อืม
แท็บเล็ตมันเป็นตัวต่อยอดทำให้ความรู้ต่อยอดไปง่ายแต่ไหนคุณอยู่บนหนังสือดีกว่า
อืม
คุณก็ทิ้งไว้บนหนังสือ มันก็ทำให้เด็กไม่ขาดอะไรตรงไหน
ครับผม
แต่เมื่อไหร่คุณไปดึงอย่างใดอย่างหนึ่งออก
อา
มันไม่ครบนะฮะ
ครับ
และที่สำคัญคุณครู
เออยังไง
คุณครูคุณต้องเทรนให้ดีทำให้เขารู้จักการใช้
<chuckles>
นำสื่อต่างๆ มาประสานกัน
ครับ ดีไม่ดีเด็กรู้แท็บเล็ต แต่คุณครูนี่ยังงงอยู่เลยนะ ทำยังไง ใช้ยังไง เออ
ตรงนั้นก็ต้องต้องอบรม สื่อสารกับคุณครูเขาเยอะๆ
ครับ
ผมว่าเป็นสิ่งสิ่งจำเป็นที่ทำให้ต้องทำให้คุณครูท่านมีความรู้ด้านเทคโนโลยีเยอะๆ
อืม ๆ
และท่านจำเป็นต้องนำมาประสานกันในห้องเรียนให้ได้
ครับผม อืม
แท็บเล็ตอย่างเดียวผมผมคิดว่าไม่ใช่คำตอบเลย
อืม
บอกความรู้ทั้งหมดไปอยู่ในแท็บเล็ตแล้วคุณครูล่ะ ลืมถึงลืมพูดถึงเขาไปหรือเปล่า
อืม อืม อือ ๆ ๆ
หรือ หรือ ตัวเนื้อหาในแท็บเล็ตเอง นึกไปถึงแค่เป็น พี ดี เอฟ หรือเปล่า ถ้าเป็น พี ดี เอฟ เฉยๆอยู่ในหนังสือในแท็บเล็ตเนี่ยผมว่า ลำบาก
ความน่าสนใจมันไม่เกิดขึ้น
มันลำ
มันจะเหมือนหนังสือเรียน
แล้ว
ในสมัยก่อน
เออแล้วไปย่อลงเล็กๆในในหน้าจอเจ็ดนิ้วเนี่ยมันมัน
อ่านช้าลงกว่าอีก ถ้าเกิดอ่านหนังสือนี่มันจะไวกว่า
ใช่ ใช่แล้วคุณพลิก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 ผ่านได้อันนี้คุณพลิกไม่ได้นะคุณก็ไม่นั่งดูอย่างนั้น
อา อา
ซึ่ง ซึ่งแต่มันมีข้อดีข้อแข็งของมันตรงไหนที่มันต่อยอดไปดูวิดีโอได้ต่อยอดไปดูของบนอินเทอร์เน็ตได้ซึ่งตรงนั้นเป็นเรื่องดี
อา อืม
สนับสนุน
อืม ๆ
แต่สำคัญคือระบบในห้องเรียนต้องต้อง ประสานกันอย่างดี
ครับผม เพราะฉะนั้นมองว่า ถึงแม้ว่าแท็บเล็ตมา หนังสือก็ไม่ตายหรอก
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
เออ กังวลไหม ถามจริง ๆ แท็บเล็ตมา กังวลว่าหนังสือเรา เอ๊ะ สุดท้ายแล้วมันจะขายได้ลดลงหรือเปล่า หรือว่ายังไงหรือเปล่า?
ผมผมว่าผมเป็นเป็นห่วงคุณภาพการศึกษามากกว่าเป็นกังวลเกี่ยวกับบริษัทนะครับ
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะซื้อช่องไหนเนี่ยซื้อกระดาษหรือซื้อแท็บเล็ตเนี่ยเราเตรียมเนื้อไว้หมดแล้ว
อืม
มันจะไปอยู่บนแท็บเล็ตเราก็เราก็มีขาย
อืม
เรา เราเตรียม digital content ไว้เนี่ยมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว
เออเห็นบอกว่า สิบ ปีเลยที่เรา <chuckles> เตรียมเรื่องของ digital content มีการศึกษาข้อมูลมา
เราลงทุนมานานมาก ตั้งแต่ก่อน Steve Jobs จะออก iPad ด้วยซ้ำเราเตรียมเราเตรียมมานานมาก
นี่เรารู้ก่อนเลยเหรอ
แต่ว่า ตอนนั้นเมื่อก่อนมัน
<laughs> แสดงว่าไป ไปหลายประเทศจริงๆ
เมื่อก่อนมันทำมาสำหรับ พี ซี แต่พอ
อ๋อครับ
iPad Steve Jobs ออกมา iPad เราก็ ย้ายที่เราทำไว้เนี่ยมาอยู่บนมาอยู่บนแท็บเล็ต
อืม
นะครับซึ่งวันนี้เรามีเนื้อหาสำหรับการเรียนการสอนที่เป็นดิจิทัลเนี่ยมากที่สุดในประเทศ
อืม ครับผม
เรามีอยู่ สามหมื่น กว่า learning learning objects
อืม
นะครับ ซึ่งไม่มีใครเยอะมีเยอะเท่าเรา
ครับผมอืม
แล้วแล้วแล้วเราก็คิดว่าไม่ว่ามันออกมาทางไหน ถ้าถ้านักเรียนจะซื้อแต่แท็บเล็ตอย่างเดียว ซึ่งซึ่งไม่ควรอะนะ
อา
เราก็มีพร้อมที่จะให้นักเรียน
อา
ได้ขายอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ที่คุณถามเนี่ย ผมกังวลว่าแล้วห้องเรียนมันจะเดินยังไงล่ะ
อืม
ถ้าห้องเรียนมีหรือ ทั้งห้องมีแต่คุณครูยืนอยู่ แล้วมีแท็บเล็ตคนละตัว นั่งอยู่บนหน้าจอ
อา อืม
ได้หรือเปล่า
อา
ซึ่งผมคิดว่า คงไม่ใช่อย่างนั้น
คุณตะวันบอกว่าจริง ๆ แล้วเวลาคน ถ้าจะเกิดว่าคุณจะมีความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดจากการเขียน แล้วมันจะทำให้มันจำสู่สมองมากกว่าการ
ครับ
มากกว่าการอ่านเปิดดูแท็บเล็ต
การเรียนเนี่ยการการการคิดเนี่ยนะครับ คุณสังเกตเวลาคุณพูดอะไรออกไปเนี่ย คุณก็ต้องตรองต้องคิดก่อนที่จะพูดออกไปอย่างมีเหตุมีผล ซึ่งกระบวนการนั้นมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณได้พูดออกมา
ครับ อืม
เขียนก็เหมือนกันเวลาคุณจะเขียนอะไรเนี่ย หลาย ๆ ครั้งพอคุณเขียนแล้วคุณจะรู้สึกว่า
มันจำได้ง่ายกว่า
คุณเข้าใจเรื่องนั้นชัดเจนขึ้น
อืม
concept มันคมขึ้น มันมันปิ๊งมากขึ้น
อืม อืม
ซึ่งกระบวนการนี้ต้องเกิดกับเด็กๆ
อืม
เด็ก ๆ เมื่อไหร่ได้เขียนได้ เมื่อไหร่เขาได้วาดรูปรถ เขาจะรู้แล้วว่ารถต้องมีสองล้อข้างหนึ่งสองล้ออีกข้างหนึ่ง
อืม
แล้วไฟหน้ามันจะเป็นยังไง
อืม
ถ้าให้เขาดูเฉยๆเขาอาจจะไม่ได้สังเกตถึงละเอียดขนาดนั้นแต่เมื่อไหร่วาด
ครับ
เมื่อไหร่เขียนเนี่ย เขาต้องสังเกตละเอียด
อืม
เหมือนคุณจะให้คุณเล่าเรื่องอะไร คุณต้องฟังอย่างละเอียด แล้วคุณเข้าใจมันอย่างละเอียดก่อนเล่า
อืม
ไม่เช่นนั้นคุณไม่นั่งดูดูเฉยๆ ผมว่ามันมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้อย่างที่ที่ควรน่ะ
อืม อืม ๆ เนาะ ถ้าไม่งั้นเวลาจำศัพท์ภาษาอังกฤษเราคงไม่เขียนกันหรอกนะ
เออ ใช่
เวลาจะจำศัพท์ภาษาอังกฤษนี่ถ้าอาจารย์จะสอนคุณครูจะสอน เอามาเขียนศัพท์ซิ A N T Ant มดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเขียน ถ้าเกิดว่าอยู่เฉยๆไปจำนี่อาจจะจำได้ช้ากว่า
อ่า ให้ดู A N T N เออ มันพออาจจะจำได้ แต่คุณเขียนปุ๊บ คุณปึ๊กเข้าไปอยู่ในสมองเลย
อืม อืม อืม
อืม
เอาละในฐานะที่เราก็ถือว่าพัฒนาคอนเทนต์มาโดยตลอดนะฮะ ไม่ได้หยุดนิ่งแต่อย่างใดนะฮะ ก็เห็นมีการนำแท็บเล็ตออกมาด้วย ความน่าสนใจถ้าเราจะทำแท็บเล็ตออกมาให้ดูน่าสนใจเนี่ย อยากให้ลองยกตัวอย่าง หยิบแท็บเล็ตมาเล่นบ้างก็ได้นะฮะ ว่าเออ
ครับ
มัน มัน มันจะเป็นยังไง แท็บเล็ตมันมีอะไรดีบ้าง
แท็บเล็ตมันเป็นตัวต่อยอดที่ดีนะครับ
อืม
อย่างอย่าง
ครับ
อย่างกิจกรรมเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมฉายให้ดูเนี่ยว่าโอเค
อ่า
เห็นระบบการหมุนเวียนของเลือด
ครับ ครับ
นะครับ หรือยากหน่อยไปดูชั้นมัธยม เนี่ยคุณอยากรู้ว่า
อืม อืม อ่า แท็บเล็ตจะมีปัญหาอย่างงี้นิดหนึ่งอะนะ
อ้าว
<laughs> บางทีโปรแกรมแต่ละเครื่อง Hang บ้าง
อ่าไม่มาแล้วครับ
นะ แต่ถ้าเราดูนี้ ตัวนี้เห็นบอกว่าพอจิ้มเข้าไปก็จะเห็นตัวอักษรตัวอะไรเพิ่มขึ้นมา
อ่า อ่าอย่างเงี้ย มันทำให้มันก็มันก็ตื่นเต้นมากขึ้นใช่ไหมครับอย่างนี้คุณคุณอยากรู้เรื่องหลอดเลือดดำ
อา
คุณคลิกปุ๊บมันก็มีการขยายความเรื่องหลอดเลือดดำ
อืม
อ่าคุณอยากรู้เรื่องหัวใจ
อืม
นะครับ
อืม
มันก็มีการขยายความเรื่องหัวใจ
อืม
หรือหรือคุณจะไปต่อยอดทำให้มีสมมติคุณเรียนเรื่องเรียนเรื่องวงจรชีวิตของฉลาม
ครับ
คุณไปคลิกบนแท็บเล็ตมันก็เป็นรูปฉลามตั้งแต่เด็กๆจนถึง
เออ เออ เออ
โตสืบพันธุ์
อืม
ตาย
อืม
มันก็เป็นทำให้มีความตื่นเต้นในการเรียนรู้มากขึ้น
เออ เท่าที่ดูแล้ว คือมันจะทำให้เรามีความใส่ใจ สนใจ คือมนุษย์เนี่ยมักจะสนใจกับสิ่งที่มีการเคลื่อนไหวมากกว่า สิ่งอะไรก็ได้ที่ดึงดูดความสนใจเรามากกว่า ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ดึงดูดความสนใจ แต่เรื่องของระบบคิดต่างๆ จะอยู่ในหนังสือหรือว่าการเขียน
ครับ
เป็นอย่างนี้
ใช่คือคือหนังสือเนี่ยมันข้อดีของมันคือมันให้ภาพองค์รวมได้ชัด
อืม
คุณสามารถพลิกดูแปดหน้าได้ภายในเวลาแป๊บเดียวแล้วคุณเห็นช้างทั้งตัว
อืม อืม
พอคุณเห็นช้างทั้งตัวแล้วคุณอยากจะมาเจาะเรื่องเรื่องจมูกช้างเรื่องเรื่องงวงช้าง
งวงช้าง
คุณไปดูเลยว่างวงช้างเวลามันทำงานมันมีกล้ามเนื้ออะไรที่ทำให้งวงช้างมันแกว่งไปแกว่งมาได้
เออ อ๋อมันก็จะเห็นภาพ
อ่า
ซึ่งเราก็เดี๋ยวจะมีการพัฒนาอยู่แล้ว
ใช่ซึ่งทุกวันนี้ทำอยู่แล้วเราก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ทำอยู่ อืม
แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะไปรู้เรื่องช้างทั้งหมดชีวิตความเป็นอยู่ของช้างวงจรชีวิตของช้างถอยหลังไปไกลๆ
ครับ
หนังสือนะมันทำได้ดีกว่า
อืม
หนังสือมันให้ภาพองค์รวมชัด
อืม
คุณเห็นกราฟิกชัดๆแล้วก็อ่านมีบทอ่านที่คุณทำขยายความได้ง่ายๆอ่านสบายๆ
ครับ
นะครับเจาะประเด็นไหนมาเจาะบนแท็บเล็ต
อืม อืม
มันเนี้ยมันเป็นทีมเวิร์กเมื่อไหร่ลงเมื่อไหร่เมื่อไหร่ลงรายละเอียดไปดูบนแท็บเล็ตเมื่อไหร่ถอยมาดูภาพกว้างเห็นช้างทั้งตัวไปดูบนหนังสือ
อืม อืม
และฟังคุณครูท่านอธิบาย
ครับผม อืม
อ่าอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเราก็มีการพัฒนามาแล้ว การพัฒนาดังกล่าวนี่เราได้มีการเจรจากับทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการ หรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าครับ เขาจะแจกแท็บเล็ตอยู่แล้วนี่
ครับ
<chuckles> ผมยังไม่รู้เลย เขามีคอนเทนต์หรือเปล่า เรา เราได้มีการไปพูดคุยเจรจาหรือเปล่าครับ?
เอ่อกระทรวงท่านก็ก็ได้ได้เชิญเอกชนเข้าไปนำเสนอคอนเทนต์สำหรับแท็บเล็ตอยู่ สองสาม ครั้งนะครับ
ครับ
แล้วก็รอฟังนโยบายท่านว่าจะจะเอายังไงต่อ
คือพูดคุยในเชิงไหนครับ ในเชิงว่าจะต้องมี จะต้องมีคอนเทนต์สำหรับแท็บเล็ต
ท่าน กระทรวงท่านเชิญไปไปให้เราไปนำเสนอว่าเราทำอะไรไว้สำหรับแท็บเล็ต
ครับ อืม
คอนเทนต์สำหรับแท็บเล็ต
อืม
ซึ่งเราก็ไปเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยที่เราเตรียมไว้คือคือถืออะไรบ้าง
อืม
นะครับซึ่งซึ่งก็อันนั้นก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วแหละ
อายังไม่ได้สรุปเลยว่า
ตั้งแต่
ท่าน ท่านจะเอายังไง
ก็ก็เราก็ยังรอฟังท่านอยู่ว่านโยบายทิศทางจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
อืม
ผมคิดว่าสำคัญในด้านการพัฒนาคอนเทนต์สำหรับแท็บเล็ตเนี่ยคือคือต้องให้นโยบายจากระดับระดับชาติเนี่ยชัดว่าเราจะเดินไปไหนทั้งประเทศเราเนี่ยจะเดินไปทิศทางไหน
อืม อืม อืม
ผู้ผลิตจะได้ทำมาทำสื่อมาตอบสนองนโยบายรัฐได้
ครับ อืม อืม
นะครับ แล้วต้องให้เวลา
อืม
บอกไปเลยตั้งแต่วันนี้เลยว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะซื้อแท็บเล็ตและคอนเทนต์อะไรบ้าง
อืม
คอนเทนต์ที่ต้องการหน้าตาแบบไหน
อืม
บอกวิสัยทัศน์ที่ต้องการ
อืม
ภาคเอกชนเนี่ยเขาทำงานมีประสิทธิภาพ ถ้าเขารู้โจทย์นะครับ ถ้าเขาเห็นวิสัยทัศน์เนี่ยเขาตอบได้
อืม อืม
ถ้ารัฐบาลโมแต่โมแต่ไปทำนะครับ ใช้เวลาตั้งเยอะ ทำไมทำไม่ไม่ระดมคนทั้งประเทศมา
เออ
ระดมภาคเอกชนทั้งประเทศมาช่วยกันสร้างสื่อดีๆให้กับประเทศ
อืม
แต่คนที่กำหนดวิสัยทัศน์เนี่ยกำหนดมาให้ชัด
เออ เอาไง
รัฐบาลทำหน้าที่แค่นั้นกำหนดวิสัยทัศน์
เออ
ไม่ต้องเสียเวลาผลิตคนเก่งๆทั่วประเทศนี่มีเยอะ
อืม
แล้วเขาช่วยผลิตได้ แต่ขอ
เราลงทุนไปก็เยอะแล้ว
อ่า
แท็บเล็ตนี้
ขอทิศทางชัด
ครับ
อ่า
ขอทิศทางชัดอย่างเดียว
แล้ว อ่า
เออ
แล้วแล้วเราเรารู้เองว่าเราจะทำอะไร
ครับ
แล้วมันจะดีด้วย เพราะว่ากระบวนการทางการตลาดนะครับ มันจะช่วยทำให้ภาคเอกชนเนี่ยแข่งขันกันทำของดีๆขึ้นมา
อืม
ในราคาที่เหมาะสมที่สุด
ครับ
ซึ่งถ้าคุณจินตนาการว่ามีคนเดียวทำก็คือรัฐบาลไปจ้างใครไม่รู้ทำ
อืม
มีคนเดียวทำไม่ไม่มีการแข่งไม่มีการแข่งขันที่จะมากดดันให้เขาทำของดีๆ
อืม
ไม่มีการแข่งขันที่ทำให้เขาทำในต้นทุนที่เหมาะสม มันจะดีเท่ากับให้คนทั้งประเทศ ภาคเอกชนเป็นร้อยร้อยรายมาแข่งกันหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ถ้าทำให้แข่งอย่างนั้นเนี่ยตลาดมันมีประสิทธิภาพ
อืม
พลังของตลาดมันผลักดันให้ของดีราคาเหมาะสม
อ้าว ดูกันต่อไปนะฮะ แต่ว่าประเด็นหลักๆที่ผมจะถามต่อไปจากนี้ไป อนาคตของบริษัทแห่งนี้ในเจเนอเรชันที่สาม มันจะเป็นไปในทิศทางไหนอย่างไร เพราะว่าอย่าลืมว่ามีแท็บเล็ตเข้ามาแล้วด้วย กังวลเรื่องของการแข่งขันแท็บเล็ตสูงหรือไม่นะครับไม่รู้นะฮะว่าคอนเทนต์เรื่องของแท็บเล็ตเนี่ยดีไม่ดีอาจจะมีใครมาแข่งขันเพิ่มเติมอีกก็ได้
ครับ
เพราะเราก็ไม่รู้ เรามองทิศทางอนาคตของบริษัทเป็นยังไงฮะ
เราเป้าหมายที่ผมแบ่งปันร่วมกันกับพนักงานในองค์กรของเราเนี่ยคือเราจะเป็นผู้ผลิตเนื้อหาสำหรับการเรียนการสอนที่ครบถ้วนที่สุดนะครับ เราจะมีเยอะที่สุด ดังนั้นเนี่ยทิศทางของธุรกิจคือเราเราจะเป็นพัฒนาทำให้เนื้อหาออกมาตอบโจทย์ห้องเรียนทุกด้าน
อืม
ไม่ว่าหนังสือเรียนไม่ว่าแท็บเล็ตหรืออื่นๆที่ล้อมล้อมรอบบรรยากาศการเรียนการสอนไว้เนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยทางเดินของเราเราเดินไปอย่างนั้น
อืม
นะครับ ไม่ว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนยังไง แต่เรายืนตำแหน่งการยืนของเราเนี่ยคือเรามีคอนเทนต์สำหรับการเรียนการสอนที่มากที่สุด
อืม อืม
นะครับซึ่งวันนี้เราเราก็ได้แสดงให้ให้สังคมเห็นนะครับ
ครับ อืม
หนังสือเรียนของเราก็ดีที่สุด
อืม
คอนเทนต์สำหรับแท็บเล็ตเราก็มีเยอะที่สุด
อือฮึ
นะครับ ซึ่งเราเราพร้อมที่จะเดินออกไปแล้วแล้วแล้วพร้อมที่จะตอบโจทย์ห้องเรียนให้มันสนุกสนาน
อืมอืม
นะครับ ซึ่งซึ่งอนาคตของบริษัทมันก็แขวนอยู่บนเรื่องนี้ครับเราผมผมก็ได้แบ่งปันเรื่องนี้ทำให้พนักงานในบริษัทเนี่ย
อืม
มองเห็นความสำคัญของเรื่องนี้
ครับ
แล้วเราก็ต้องเดินก้าวเดินไปในในทิศทางเดียวกัน
อืม
ทุกคนพอเห็นเป้าหมายร่วมทำงานทุกวันอย่างสนุกสนาน
ครับ อืม
ไม่ใช่แต่ละวันมาถึงก็ไม่รู้มาทำอะไรรอนายสั่ง ไม่มีพนักงานอจทไม่มีแบบนั้นเลย
อืม
เขารู้ว่าทุกวันอยากทำงานเพื่อเป้าหมายร่วมกัน
อืม
ผมมีเคสสนุกๆนะครับ
อา
บางทีผมไปยุ่งอะไรกับพนักงานเขาเยอะๆ บางคน
ไหนลองเล่าสิครับ
เขา
<chuckles> ครับ
พนักงานเขาก็หันมาบอกคุณตะวันอย่ามายุ่งกับหนูมากได้ไหมหนูไม่สนุกหนูขอทำวิธีแบบหนูทำได้ไหมนี่โอ้โหผมได้ยินแล้วผมดีใจมากเลยอ่ะ
<laughs> <chuckles> ไม่ได้ ไม่ได้โกรธ เราเป็นผู้บริหารนี่ เฮ้ย พูดอย่างงั้นถือว่าโอเคเลย
ผมดีใจเพราะว่าเขารู้สึกเขาเป็นเจ้าของไงเขารู้สึกเขาเป็นเจ้าของชิ้นงานนั้นเป็นผลงานที่เขาสร้างขึ้นมา
อืมๆ อืม
เขาเป็นสิ่งที่เขาคิดเขานั่นเป็นลูกเขาอย่าไปยุ่งกับลูกเขาได้ไหมผมโอ้โหผมได้ยินแล้วผมรู้สึกว่าเออนี่แหละ
ครับ อืม เออ
วิถีที่มันต้องเดิน
อ๋อ คือเราเห็นภาพรวมของความขะมักเขม้น ความเห็นความมีส่วนร่วมขององค์กรระหว่างพนักงานด้วย
อ่า เออหรือเคยได้ยินเพื่อนร่วมงานเขาคอมเมนต์กันบางทีเพื่อนๆเดินมาดูที่โต๊ะของเพื่อนอีกคนนึงเฮ้ยหน้านี่ของเธอไม่เห็นสนุกเลยอ่ะโอ้เขาก็แก้เขาก็แก้หมายเนี่ยมันเป็นความความชัดเจนของเป้าหมายร่วม
อา อ๋อ เออ เออ ครับผม
ดังนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยเขารู้เลยว่างานของเขาเนี่ยเดินสู่เป้าหมายหรือเปล่า
การลงทุนของ
อืม
ผมไม่มั่นใจนะว่าต้นทุนระหว่างแท็บเล็ตกับหนังสือเรียนเนี่ย อันไหนมันสูงกว่ากัน คือหนังสือเนี่ยก็เจอเรื่องของค่ากระดาษที่สูงขึ้น แท็บเล็ตก็เจอเรื่องของค่าเทคโนโลยี เอ่อ ความ อะไรต้นทุนสูงกว่ากันครับ?
ทำเนื้อแท็บเล็ตนี่ลงทุนเยอะกว่าเยอะเลยครับ
เหรอครับ?
การทำให้รูปภาพรูปหนึ่งขยับได้เนี่ยมันยากขึ้นกว่าวาดรูปรูปหนึ่งเยอะ
อืม อา
นะครับการเอาวิดีโอเรื่องเรื่องหนึ่งมาใส่เนี่ยคุณต้องไปซื้อวิดีโอที่เขาถ่ายทำมา
อืม
แพงๆมาใส่แค่อันเดียวเนี่ยครับ
อืม
ราคาแพงมากครับแล้วการที่ทำให้มันมีกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กได้หมุนไปหมุนมาได้แอนิเมชันได้
อืม
ยากกว่าทำรูปภาพบนบนหนังสือนิ่งๆเยอะลงทุนเยอะกว่าเยอะเลยครับ
อืม ถึงแม้ว่าปัจจุบันค่าหนังสือจะ เอ่อ ค่ากระดาษจะแพงก็ตาม แต่ว่าในแท็บเล็ตที่คนบอกว่า อ้าว แหม คุณก็มีคอนเทนต์ ก็ใส่คุณ ใส่ไปสิ แต่บอกว่าไม่ใช่ มันจะต้องมีลูกเล่นที่มากกว่านั้น แล้วเมื่อมีลูกเล่นที่มากกว่านั้น
ใช่
นั่นหมายความว่าต้นทุนของแท็บเล็ตนี่จะสูงกว่า
เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่ามันคือ พี ดี เอฟ ถ้าคิดว่า พี ดี เอฟ ไม่มีต้นทุนคุณกด print พี ดี เอฟ ไปอยู่บนแท็บเล็ตแต่เราคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่
อืม
work
อืม
ถ้าเป็น พี ดี เอฟ มันจะประโยชน์ประโยชน์อันใดจะเกิดกับนักเรียน
อืม อืม
เราคิดว่ามันต้องต่อยอด
อืม
มีมัลติมีเดียซึ่งพวกนั้นลงทุนเยอะมาก
ครับ อ่า ปีการศึกษานี้จะเป็นปีการศึกษา ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็น เป็นปีการศึกษาแรกหรือเปล่า ที่เราเข้าไปขายหนังสือ แล้วเราก็จะต้องมีการขายคอนเทนต์แท็บเล็ตไปด้วยหรือเปล่า
เอ่อก็รอดูอยู่ครับว่าเมื่อไหร่แท็บเล็ตจะไปถึงมือนักเรียน
แต่เราทำเตรียมตัวไว้นานแล้ว
เรา เราเราทำเตรียมไว้แล้วนะครับซึ่งซึ่งคอนเทนต์เราเนี่ยพร้อมหมดเมื่อไหร่แท็บเล็ตไปอยู่ในมือนักเรียนและ
เออ
และทิศทางท่านรัฐบาลท่าน กำหนดชัดเจนเนี่ยเราก็พร้อมที่จะดำเนินการขายเข้าไปในช่องทางที่ที่มันเอื้อซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเครื่องแท็บเล็ตจะไปอยู่ในมือมือนักเรียนเมื่อไหร่
ครับ อืม
และช่องทางการขายจะมีช่องทางไหนบ้างซึ่งตอนนี้
ใช่
นโยบายเราดูนโยบายอย่างเดียว
มันเป็นประเด็นเหมือนกัน เพราะว่าอ่ะอย่างที่ทางด้านของคุณตะวันบอกว่าแท็บเล็ตเนี่ยแหละ ก็ต้นทุนมันสูงกว่า แต่ทีนี้เรายังไม่เห็นภาพเลยนะฮะว่าแท็บเล็ตคุณจะขายแบบไหน ขายยังไง ขายในราคาเท่าไหร่
ครับ
เรายังไม่เห็นภาพ แต่เราลงทุนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วลงทุนไปเยอะซะด้วย
ครับ
จุดนี้จริงๆระบบการขายมันควรจะเป็นยังไง ผมว่าอาจารย์หลายคนอยากทราบ จะซื้อหนังสือแล้วแถมตัวนี้ไหม แล้วจะต้องคิดคิดค่าแท็บเล็ตเพิ่มไหม มันมันจะเป็นแบบไหนยังไง
ค่าค่าค่าเนื้อหาบนแท็บเล็ตต้องต้องต้องจ่ายแน่ๆครับเพราะว่า
อ่า
เพราะว่ามันเป็น คือจะได้ของดีก็ต้องจ่ายตังค์
ครับ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
ถ้าถ้าคาดหวังจะไม่จ่ายเนี่ยนะเราก็จะได้ของไม่ดี
ครับครับครับ
นะครับมันเป็นกฎของทางเศรษฐศาสตร์
เออ
นะครับซึ่งพอพอ ของมันดีมันก็มีราคาของมันนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งโอเคเราก็คิดว่ามันก็ควรจะต้องต้องจ่ายแหละ
อืม
ซึ่งความฝันของพวกเราทุกคนคนไทยเราคืออยากให้การศึกษาไทยดีขึ้น ทีนี้แท็บเล็ตไปอยู่ในมือเด็กแล้ว เราก็ต้องซื้อเนื้อหาดีๆไปเติมให้มันเต็ม
ครับ
ทำให้ห้องเรียนมัน มีความน่าสนใจมากขึ้น
อืมอืม
ครับแต่ตรงนี้เหมือนกับเป็น topic ที่ทุกคนลืมพูด
อืม
topic ที่เขาพูดกันพูดถึงถึงแต่ฮาร์ดแวร์เป็นหลัก
อ่าไม่ได้ดูเนื้อในเลยซอฟต์แวร์เป็นยังไง
แต่ เออก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน
คอนเทนต์เป็นยังไง
ต้องคุยกันมากนะครับ
อืม
ว่าแล้วแล้วเราจะเอาแท็บเล็ตคอนเทนต์มาจากไหน
อืม
จะให้เขาซื้อกันมาเองไหม หรือว่า จะรัฐบาลจะซื้อแจก
อืม
หรือยังไงหรือรัฐบาลจะจัดสรรเงินไปให้คุณครูเป็นผู้เลือกเหมือนกับหนังสือเรียน
อืม
หรืออย่างไรตรงนี้ทิศทางต้องถูกต้องถูกกำหนด
อืม อืม
นะครับแล้วต้องมีการคุยกันให้มันให้มันมีทิศทาง
อืม
นะครับ
ถ้าในวงการนอกจากเราเนี่ยฮะ ยังมีคนอื่นที่ทำคอนเทนต์แบบนี้ด้วยหรือเปล่าที่เป็น ผู้ประกอบการหนังสือแบบเรียนแบบการสอนด้วยกัน
ก็คงมีนะครับอันนี้ก็ก็
อ่าแล้วเราได้มีการพูดคุยกันหรือเปล่าฮะว่าทิศทางมันน่าจะเป็นแบบไหนอย่างไร สำหรับในการขายคอนเทนต์ในแท็บเล็ตเนี่ย
ก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่เพราะต่างคนต่างก็มุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาทำงานของตัวเองนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ก็คนสนใจอยากมาทำคอนเทนต์สำหรับแท็บเล็ตเยอะมาก
ครับ
รวมทั้งผู้ผลิตที่ไม่ใช่ผู้ผลิตหนังสือเรียนก็
อืม
ตั้งใจเข้ามาทำงานสร้างคอนเทนต์สำหรับสำหรับแท็บเล็ตกันมากมายนะครับ
ครับผม อืม
ต่างต่างคนต่างก็มีโมเดลการขายของตัวเองนะครับ
อืม
ซึ่งก็ ก็ต้องรอเดี๋ยวตลาดจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าโมเดลไหนถูกต้อง
ครับผมท้ายที่สุดแล้วนะฮะและน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายด้วยฮะท่ามกลาง
อืม
โลกวันนี้ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเหมือนกันใครจะเชื่อฮะว่าแท็บเล็ตจะเข้ามามีบทบาทต่อการเรียนการสอนและเราก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจุดนี้ผมถามนิดนึงว่าท่ามกลางกระแสโลก ที่เปลี่ยนไปรวดเร็ว กระแสโลกาภิวัตน์ก็ตามกระแสอินเทอร์เน็ตการ connection การเชื่อมโยงถึงกันก็ตามนะฮะตรงนี้เนี่ยมันทำให้การทำธุรกิจ มันยากขึ้นหรือเปล่าและจริงๆแล้วเราควรต้องเตรียมตัวอย่างไรกับกระแสเหล่านี้
เอ่อ ต้องกล่าวเล่าย้อนไปถึงประวัติศาสตร์นิดหนึ่ง สมัยเมื่อก่อนเนี่ย ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย หลักสูตรหนึ่งหนังสือเรียนก็ขายขายเป็นสิบปี
อืม
ไม่ต้องทำอะไรมากก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
แต่สมัยใหม่ในโลกเปลี่ยนเร็ว คอนเทนต์เขาเนื้อหาก็เปลี่ยนเร็ว เด็กๆเองเนี่ยเขาก็ ฉลาดขึ้นเยอะ
ครับ
มีเทคโนโลยีมาอยู่รอบตัวเขามากขึ้น มีแชทเชิดอะไรตลอดเวลา ซึ่งเราก็เองก็ต้องพัฒนานะครับ
อืม
องค์กรเองก็ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์กรที่อย่างที่อจทเองเนี่ย เรามีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรตลอด
อืม
ตลอดเวลาเยอะด้วย
อืม
โมเมนตัมขององค์กรมันเหมือนกับลูกบอลที่หมุนเร็วขึ้นเยอะ
อืม
นะครับ ถ้าเราไป ผมผมไปเจอพนักงานอจททุกคน ทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้อจท เปลี่ยนเร็วนะคะ
อืม
หมุนเร็วขึ้นทั้งเยอะนะครับ
อืม
นะครับ เพราะทุกอย่างโลกมันเปลี่ยน
อืม
วิธีการมองเราก็มองล่วงหน้าเยอะๆ แล้วก็ผลักดันลูกบอลเราให้หมุนทันอนาคต
อืม
เป็นเหตุที่เมื่อกี้ผมบอกว่าผมต้องขึ้น time machine ไปดู
ครับผมอืม
ไปให้ให้เห็นอนาคตเยอะๆ เราจะได้ predict เราจะได้ทำนายอนาคตได้ถูก แล้วผลักองค์กรไปสู่ในโลกที่มันเปลี่ยนเร็วๆ
อืม อืม
ถ้าเราเดินแบบเดิมๆพลิกพลิกไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็สูญพันธุ์
ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ก็ชัดเจนนะฮะสรุปแล้วเนี่ยแท็บเล็ตที่เข้ามานะฮะถือว่าเราขึ้น
ฮะ
time machine ไปดูแล้วในอนาคตนะฮะว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อหนังสือแบบเรียนแบบสอนแต่อย่างใดแล้วก็จะมาช่วยเสริมด้วยซ้ำนะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้รอก่อนความชัดเจนของรัฐบาลเอาอย่างไรกับตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีกระแสมีเม็ดเงินเข้ามาให้การพัฒนา ของเนื้อหาคอนเทนต์ในแท็บเล็ตก็จะมีมากขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณครับคุณตะวันครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับแนวคิดที่ผมได้จาก generation ที่สามนะฮะก็ถือว่าถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะกับการที่เราจะต้องมองอนาคตไปมากๆนะครับขึ้น Time Machine ไปดูครับแล้วก็เร่งพัฒนาองค์กรเข้าไว้นะฮะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมรองรับในอนาคตนะครับใครจะไปเชื่อล่ะครับว่า บริษัทที่ผลิตแบบเรียนแบบสอนอายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะฮะมองล่วงหน้ากันไว้ตั้งนานแล้วสำหรับสื่อดิจิตอลนะฮะแล้วเขาก็ได้มีการเตรียมแบบเรียนแบบสอนในเชิงของดิจิตอลมาแล้วในเชิงของคอนเทนต์บนแท็บเล็ตไปแล้วรัฐบาลยังไม่ทันแจกแท็บเล็ตนะฮะแต่วันนี้เรามีเนื้อหาบนแท็บเล็ตแล้วนะครับจากบริษัทแห่งนี้ครับ อักษรเจริญทัศน์อจทวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ